สวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อกันอีก อี พี นะครับ อี พี ที่แล้วเราทำหลังคาไปหมดแล้วนะ ในหมวดงานหลังคานะครับ ส่วนตอนนี้เรามาต่อกันด้วย อี พี ที่เราจะสร้างผนังนะครับ โอเคนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆทำการครอบจุดนี้ก่อนนะครับ จากซ้ายมาขวานะครับ ก็คือจะไม่เป็นเส้นตัดปะนะ จะเป็นเส้นทึบนะครับนี่ครอบไปแล้วก็ make group นะครับนี่คำว่า make group จะเห็นได้ว่าผมตั้ง shortcut เป็นว่า alternate G นะครับ เพราะว่าใกล้ใกล้มือนะครับ ให้เราไปตั้งเอานะครับ shortcut นะ ผมก็จะ make group ให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ ตรงนี้กรุ๊ปอ่าเนี่ยเรากรุ๊ปเขาแล้วเขาจะเป็นก้อนเดียวกันนะครับ จากนั้นเราทำการซ่อนไปก่อนซ่อนไปเลยนะครับปุ๊บเราจะทำผนังนะครับทำไมถึงต้องทำหลังคาก่อนทำผนังนะครับ การที่เราจะต้องใส่หลังคาก่อนเนี่ย มันง่ายต่อการรันเหล็กนะครับ เพราะว่าบางทีเราใส่ผนังเนี่ยรันเหล็กอาเสไม่มานะ จะมีอีก อี พี หนึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆตามผมอยู่ อี พี นั้นจะเหล็กหลังคาเหล็กของอาเสเนี่ยไม่ออกนะ เพราะว่าค่อนข้างน่าจะขัดแย้งกับผนังนะครับ ก็เลยไม่ออก ผมก็เลยรันตามนี้นะนะครับรันโครงเหล็กหลังคาเนี่ย เพราะว่าอาเสเขาไม่ออกเลยนะครับ อาเสเขามันจะวิ่งวิ่งตามคานลักษณะนี้นะ ส่วนที่เห็นเหล็กต่างๆเนี่ยผมจัดแต่งเอานะครับ ใช้แมนนวลเอานะ ออโต้จะไม่มีขึ้นให้นะครับ โอเคนะครับ ผมจะมาต่อเลยนะครับในการสร้าง QAR นะ อันนี้ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ปิด Q รูปไปนะครับ จากนั้นให้เราเลือกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับนับมาเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ QAR นะครับ ชื่อว่า QAR เนาะ ติ๊กได้เลยครับ เขาก็จะมี Dialog ขึ้นมานะครับ เป็นบล็อกลักษณะนี้นะครับ นี่ อันแรกไม่ต้องเลือกนะครับ อันแรกก็คือสร้างฐานรากฐานตอม่อนะครับ เราไม่ไม่ต้องใช้นะ เพราะว่าเราดอแปลนของ คิว อาร์ ซี ไปแล้วนะครับ ให้เราปิดไปเราเลือกอันที่สองนะครับ จะเป็น door wall นะครับ จากนั้นจะมี dialog ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ผมโยกมาไว้ตรงนี้ก่อนนะ จะมีลักษณะนี้นะ เดี๋ยวตัวนี้ผมซ่อนไปก่อนนะครับ ซ่อนไปก่อน โอเค จากนั้นจะมีให้เราเลือกลักษณะนี้เป็น all กับ each นะครับ แล k โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทีละตัวก่อน อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนตัวนี้จะสามารถใส่ได้อิฐเราจะหนาเท่าไหร่ สิบ เซน เจ็ด เซนนะครับ ตามหน้างานจริงก็ เจ็ด เซนส่วนมากนะครับ ประเทศไทยเรานะ ให้เราเลือกเป็น อีทก่อน ลอง อีทดูนะครับว่าเขาจะสร้างงานแบบไหนนะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างผมจิ้มตรงนี้หน้าเสานะครับปุ๊บ อืม จิ้มนี่โอเคเขาให้จิ้มตรงระหว่างนี้นะครับนี่เหลี่ยมเสานะครับ กด space bar อีกครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะ Ctrl Z กลับไปก่อนนะครับ สร้างใหม่ลอง eat ดูนะครับ เราจิ้มหน้าเสาแบบนี้ไม่ได้นะ เนี่ยเขาบอกว่า pick face of edge โอเคให้เราเลือกที่ edge นะครับเลือก edge นะปึ๊บนี่เห็นไหม เลือกตัวนี้นะครับปึ๊บ โอเค เราเลือกสองอันปึ๊บนี่ ตอนนี้ถ้าเราจะเลือกตรงกลางนะครับ ถ้าเราเลือกริมในกรณีที่เราเลือกริมนะเราต้องเลือกริมแบบนี้ริมปุ๊บ แล้วเขาบอกว่าให้ เลือก face นะครับเลือก edge เสร็จแล้วเราก็เลือก face ปุ๊บ อ่าเลือก face ก่อนเลือก face โอเคเลือก face อ่ะ ปุ๊บเนี่ยครับผมเขาก็จะสร้างลักษณะนี้เนาะ โอเคในการสร้างแบบเป็น edge จะเป็นลักษณะนี้นะ โอเคผมจะลบไปก่อนนะครับ จากนั้นผมจะทำ all ให้ดูนะครับ all เลยเรารัน all ไปเลยดีกว่า นะครับ all เจ็ดเส้นฟึบ นี่นะครับ จะขึ้นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มา delete ออกไปแล้วก็มา manual เอานะครับ จับ manual ทีละอัน นี่ จบนี้ ลบนี้นะครับเลือกเลือกเลือกสามชิ้นนะครับ จากนั้นเราทำการ move นะครับกดตัว M แล้วก็ล็อกแกนล็อกแกนนะครับล็อกแกน ซ้ายเขียวขวาแดงนะครับ นี่ขวาเนี่ยจะเป็นแดงเสมอนะครับปุ๊บนี่ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นแดงหรือเขียวนะครับอย่างเช่นเนี่ยเราลองโยกดู เราจะโยกไปทางซ้ายเนี่ยนะ ผมจะโยกไปทางซ้ายนะเขาจะอยู่สีเขียวนะครับ โยกให้มันเห็นสีเขียวนะจะขึ้นแกนสีเขียว ไปทางนี้เนี่ยซ้ายขวาเนี่ยสีเขียว อย่างเช่นเดินหน้าแบบนี้ ถ้าขึ้นแกนแดงให้เราติดให้เราเข้าใจได้เลยว่าเราต้องล็อกแกนด้านขวาเนี่ย ถ้าขึ้น โอเคเดี๋ยวขอ ขึ้นคำสั่งก่อน โอเคถ้าขึ้นแกนเขียวเนี่ยให้เราล็อกได้เลยว่าเราเข้าใจได้เลยว่า ยังไงยังไงก็เป็นสี ไอ้ลูกศรไปทางซ้ายนะครับเราก็เลือกซ้ายได้เลยเนี่ย ด้านซ้ายปุ๊บ เนี่ย ปุ๊บ นะ ประมาณนี้นะครับเข้าใจแกนไหมครับ ถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับไปต่อครับเดี๋ยวค่อย ค่อยๆเรียนรู้ไปนะเดี๋ยวจะเข้าใจไปเองนะครับจะเข้าใจแบบ ง่ายๆนะค่อยๆเรียนรู้ไปเนี่ยสีเขียวเวลาเราดึงเมาส์ไปสีเขียวให้เราล็อกไปเลยสีเขียวอย่างเช่นประมาณนี้นะ นี่ครับ กรณีนี้เป็นห้องน้ำนะ โอเคนะครับ ห้องน้ำเนี่ยผมจะใช้ลักษณะนี้ผมจะเอา กรอบปิดเสานะครับกรอบปิดเสาแบบนี้นะ โอเคนะครับทันไหมครับ นะ โอเคนะครับไปต่อนะครับ ตอนนี้เราสั่งสร้างผนังเสร็จแล้วนะครับวางตำแหน่งผนังต่างๆเนี่ยครบเสร็จหมดแล้วนะ จากนั้นให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกอันที่สองนะครับ นี่ครับ mortar in นะครับก็คือฉาบภายในนะครับ ต้องฉาบภายในก่อนนะ บางครั้งฉาบภายนอกก่อนเนี่ยมันค่อนข้างบั๊กบางทีก็บั๊กนะเดี๋ยวผมจะลองดูให้ดูนะครับ เราฉาบภายนอกก่อนแล้วมาฉาบภายในทีหลังเนี่ย โอเคนี่นะครับอ่ะเดี๋ยว ได้ไหมนะนี่ครับ แล้วมาลองฉาบภายในดู บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้นะก็เลยแนะนำให้ฉาบเป็นภายในก่อนนะครับ นี่โอเคบางทีก็ได้นะอันนี้ได้นะครับ นี่ นี่โอเค เดี๋ยวขอย้อนกลับมาก่อนนะครับ ย้อนกลับมาก่อนลืมไปก่อนนะครับลืมไปก่อนนะลืมที่ผมพูดไปก่อนนะครับสักครู่นะ โอ้ delete นะ มาเริ่มตัวที่สองนะครับตัวที่สองเราจิ้มแล้วเราความสูงเท่าไหร่เราเลือกดูนะครับ no ตัวนี้ no no นี่คืออะไรนะครับ wall border นะครับอ่าโอเคมาลองใส่ yes ดูก่อนอ่ะลองใส่ yes ดูก่อนก็คือบัวพื้นกับบัวฝ้านะครับ เรากดสร้างดูนะครับติ๊กเลยปึ๊บนี่เขาจะมีบัวพื้นมาให้นะ อ่านี่บัวพื้นนะครับตัวนี้บัวพื้นแล้วก็บัวฝ้าเพดาน ตอนนี้เราไม่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะเราไม่เอานะครับ ผมจะไม่เอานะผมไม่แนะนำดีกว่านะ ใช้เป็นอันนี้ไปเลยนะครับฉาบภายในอย่างเดียวไม่ต้องเอาบัวฝ้าถ้าเพื่อนๆจะเอาบัวฝ้าก็ใส่ไปไม่เอาก็ กดโนไปนะครับ ค่อนข้างยืดหยุ่นนะฝ้าเราสูงสองเมตรเจ็ดสิบนะ เราก็ใส่เป็นสองเมตรเจ็ดสิบไปนะครับ ผมจะใส่ไปสองเมตรแปดสิบนะ สองเมตรแปดสิบเลือก แล้วก็สร้างฟึบนี่ครับ สร้างข้างในฟึบนี่ ห้องน้ำนี่สองเมตรหกสิบก็พอนะครับ เดี๋ยวห้องน้ำนี่ผมเปลี่ยนใหม่นะ ทำทำผมไปก่อนนะครับ สองเมตรหกสิบนี่ no ฟึบนี่ครับห้องน้ำ เราฉาบแค่นี้พอนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับทำภายในเสร็จแล้วให้เรามา ภายนอกนะครับ mortar out นะครับ ก็คือเขาจะถามว่าเราจะต้องการหนาเท่าไหร่นะส่วนมากก็ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับฉาบฉาบปูนเนาะส่วนมากประมาณนี้นะให้เรากดโอเคไปเลือกฟึบเนี่ยครับ เขาก็จะสร้างให้เราแบบนี้เลือกตรงนี้ จิ้มตรงนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมขอซ่อนไปให้ดูก่อนว่าจะดูอะไรนะครับ ก็คือจะมีเอ็ดแบบนี้นะนี่นี่เส้นเอ็ดของอันนี้นะครับเราเข้ามาข้างในเดี๋ยวผมกดซ่อนตัวนี้ไป ปึ๊บเนี่ยครับ ตัวนี้ให้เราลบออกนะครับทำการลบออกลบออกด้วยนะอย่าลืมนะครับลบออกด้วยนะครับปึ๊บ นะ เหตุผลที่ลบออกนั้นเพราะอะไรนะ เดี๋ยวขอย้อนกลับมาดูก่อนเนี่ยครับ เขาจะไม่เป็น solid นะครับ เวลาเราเอาประตูมาใส่ อย่างเช่นผมเอาประตูนี้มาใส่ ยกตัวอย่างนะครับ เป็นกรณีตัวอย่างนะ เป็นเคส นะครับ อันนี้ผมต้องการจะเจาะผนังด้วยคำสั่งตัวนี้นะครับ เนี่ย จะเจาะไม่ได้นะครับ อันนี้จะเจาะไม่ได้นะ เราต้องลบอันนี้ทิ้งก่อนนะครับ เนี่ยกรณีนี้เราเจาะไม่ได้นะ เนี่ยลบลบไปก่อน เพราะว่ามัน งานเรามันไม่ขึ้น solid นะครับ มันไม่ขึ้น solid คือยังไง คือตรงนี้ครับผม มันไม่ขึ้นลูกบาศก์เมตรนะครับ Entity Info เราก็เลือกตรงนี้ เปิดดูครับ เนี่ยครับ ไม่มีลูกบาศก์ ไม่มีปริมาตรให้เรานะครับ เราก็เลยต้องเข้ามาลบตรงนี้ก่อน เขาถึงจะ เจาะให้เราได้นะครับ เนี่ย เนี่ยจะมีปริมาตรให้เราหนึ่งจุดหกนะครับ อย่างเช่นนะ ผมยกตัวอย่างเจาะนะครับ ผมจะเลือกใช้ตัวนี้เจาะดู เจาะนะครับ คัดนะครับ นี่ เห็นนะ พอเราลบออกแล้วเนี่ย ให้เราให้หน้างานเราเนี่ยเป็นปริมาตรแล้ว เราก็ คัดได้นะครับ ถ้าไม่เป็นปริมาตรเนี่ย ยังไงก็คัดไม่ได้นะครับ เนาะ แต่ต้องเข้าใจไว้ด้วยนะครับ เวลาเราคัดนะ โอเค แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงตรงนี้นะครับ ให้เรารู้ว่า สเกลถัดไปเนี่ย เราจะต้องทำการ ทำแบบนี้ก่อนนะครับ ทุกครั้งนะ เวลาเจาะไม่ได้ เหตุการณ์ถ้าเราเจอทำผนังที่เจาะไม่ได้ เราจะต้องทำลักษณะนี้นะครับ โอเค ผมจะย้อนกลับไปก่อน โอเคนะ นี่ เข้ามาเนี่ย เราจะต้องมาลบออก ลบออกไปนะครับ กดลบได้เลยนะครับ แล้วก็ delete อันนี้ไปก่อนนะ ทำทีละตัวนะครับ ทีละตัว เปิดออมา โอเค เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ ในการสร้างฉาบภายนอกฉาบภายในประมาณนี้เนาะ เรามาทำต่อนะครับ ภายนอกเหมือนเดิม ผมจะฉาบตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือตรงที่พื้นขึ้นมาเนี่ย ฉาบตรงนี้ ก็คือเก็บดีเทล เก็บรายละเอียดหน่อยนะครับ ให้ละเอียดละเอียดนิดนึงนะ โอเค เพราะว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ถ้าเราดึงมาตรงนี้มันจะเกินนะครับ มันจะเกินนะ นี่ ปริมาตรมันก็เกิน เราคำนวณงานลูกค้าก็เกินนะครับ เนี่ย ไม่ได้นะ ไม่แนะนำดีกว่านะ เอาเลยแนะนำให้แบบ ทำแบบนี้ดีกว่านะครับ ทำลักษณะนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็อย่าพึ่งแล้วกันนะ จากนั้นผมจะใส่พื้นตรงนี้นะครับ เพราะเราตอนเราต้องเทพื้นตัวนี้ด้วยอันนึง ด้วยการใช้ตัวนี้นะครับ ปัตเตอร์นะครับ เขาชื่อว่าปัตเตอร์ เราเลือกเขามาปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้ เราคลิกขวาก่อน ให้ใส่ความหนาของพื้นนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โอเค ปุ๊บ กดพอขึ้นสีลักษณะนี้แล้ว คลิกซ้ายแล้วใช่ไหมครับ เรากด enter ครับ ปุ๊บ นี่ เขาจะโผล่มาแบบนี้ เพื่อนๆ พี่ๆทันไหมครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนะครับ มาช้าๆนะ ปาเตอร์ครับจิ้ม แล้วก็คลิกซ้าย แล้วก็มาคลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับ คลิกเลย คลิก เขาขึ้นลักษณะนี้ เราจะตั้งความหนาก่อนไหม ถ้าเราไม่ตั้งเราก็ไม่ต้องคลิกนะครับ ถ้าเราตั้งเราคลิกขวา แล้วก็มาเลือกที่ตัวนี้นะครับ thickness เนี่ยครับ โอเค เราตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็คลิก คลิก อ่า แล้วก็ enter ครับ นี่นะ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมจะซูมตัวนี้ ไอ้ยกตัวนี้ขึ้นไปนะครับ พุทพูขึ้นมา เพื่อจะฉาบปิดข้างหน้านะครับ นี่ ฟึบ นี่นะ แล้วตัวนี้เราก็ดึงมานิดนึงนะครับ เพราะจะเก็บงานตรงนี้หน่อย เก็บ detail ให้มันสวยๆนะครับ นี่ นี่นะ เขาจะไม่เหลื่อมกัน จะไม่ทับกันนะครับ ตัวนี้เราก็ซูมเข้าไป แล้วก็ดึงลงมา จะเห็นได้ว่าจะมีตรงนี้นิดนึงนะ ตรงนี้นิดนึง มันจะแหว่งอยู่ อิฐเราจะขาดทุนนะครับ เราต้องดึงลงมาก่อน ดึงผนังอิฐเนี่ยลงมาก่อน โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็ดึงผนังฉาบภายนอกเนี่ยลงมาให้ชนกัน เนี่ย ถ้าขี้เกียจซูมก็กดชิปแล้วก็ Z นะครับ เขาจะซูมออกมาข้างนอกนะ นี่นะครับ การใส่ QAR ก็มีประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ส่วนการฉาบภายในนั้นอ่ะว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากจะฉาบยกสูงๆหน่อยนะครับ เราก็มาดึงตรงนี้เอานะครับ นี่ ดึงตัวนี้ ดึงตัวนี้ ดึงขึ้นมาให้สุดนะครับ คิดค่าฉาบไม่สุดไปเลยนะ อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เรา หรือเราจะเอาแค่นี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ เวลาคิดปริมาตรนะครับ เราดึงขึ้นก็ได้ หรือเราไปบวก factor เอากับ บี โอ คิว ก็ได้ แต่แนะนำถ้าอยากแบบชัวร์ๆเลย เราก็ดึงตามนี้ก็ได้นะครับ เราก็มาดึงการฉาบเอานะ ว่ากระเบื้องใช้เท่าไหร่อะไรพวกนี้ เดี๋ยวผมพาทำอีกที อี พี หนึ่งนะ แต่เดี๋ยวนี้รู้ว่าเราดึงแค่นี้ก่อนก็พอแล้วนะครับ วันนี้ฝ้าเราก็ได้ประมาณนี้เนาะ หรือเราจะตั้งไปเลย สองเมตรเจ็ดสิบ ไปเลย เราก็ไปคูณ factor ฉาบภายในเอาสักเพิ่มอีกสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้ไม่ขาดทุนเนาะ โอเค ขั้นตอนการฉาบก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆไม่เข้าใจจุดไหนก็ทักถามผมได้เลย ถามได้ตลอดนะครับ อี พี นี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ